ตอนที่ 24 จิ้งจกกับแมงมุม เมื่อเรารู้ความต้องการพื้นฐานของมนุษย์ในแต่ละขั้นแล้ว เราก็ต้องมองหางานที่สามารถตอบสนองความต้องการแต่ละขั้นได้พร้อมกัน โดยงานนั้นต้องให้รายได้ที่มากพอ เร็วพอ และต้องเป็นรายได้ที่ได้นานพอ หรือตลอดไป จนทำให้เรารู้สึกมีความมั่นคง ปลอดภัย ถึงแม้ในอนาคตเราจะไม่สามารถมีแรงทำงานนั้นได้ก็ตาม ว่าแต่มีด้วยเหรองานแบบนั้น มีครับ มากพอและเร็วพอ แต่อาจไม่นานพอ ก็คือรายได้ตามผลงาน แต่หากรายได้ที่นานพอ หรือมีความมั่นคงปลอดภัยในระยะยาว เราควรต้องรับรายได้แบบ passive income ครับ passive income คืออะไร ผมขออธิบายให้เข้าใจง่ายๆดังนี้ รายได้ที่ได้รับจำแนกตามประเภทของแหล่งที่มานั้นจะมี2รูปแบบคือ Active Income กับ Passive Income Active Income คือรายได้ที่คุณวิ่งไปหาเงิน คุณเป็นสาเหตุของรายได้ คุณทำงาน คุณลงแรงจึงจะมีรายได้ เมื่อไหร่คุณหยุดทำงาน รายได้จะหยุด เมื่อคุณป่วย รายได้จะป่วยตามคุณไปด้วย ซึ่งก็คืองานประจำ หรือธุรกิจส่วนตัวแทบทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นรายได้ตามเวลาหรือรายได้ตามผลงาน ก็ล้วนเป็น Active Income ทั้งหมด หากขาดคุณไม่ได้ ยกเว้นคุณสามารถสร้างทีม หรือสร้างระบบมาทำงานแทนคุณได้ ก็สามารถพัฒนาให้เป็น Passive Income ได้ Passive Income คือรายได้ที่เงินวิ่งมาหาคุณ ที่มาของรายได้ก็คือ คุณทำหรือลงทุนในอะไรบางอย่างให้เป็นทรัพย์สินที่ก่อให้เกิดรายได้ ทำให้ถึงแม้คุณไม่อยู่ ถึงแม้คุณไม่ทำงาน แต่ธุรกิจหรือทรัพย์สินที่คุณเคยสร้างไว้ ก็ยังคงทำรายได้ให้คุณ เพราะคุณไม่เป็นสาเหตุของรายได้อีกต่อไป นี่คือความหมายของการได้รายได้นานพอ และสร้างความมั่นคงปลอดภัยให้ชีวิตของคุณ บางคนบอกมีงานที่ให้รายได้แบบนี้ด้วยเหรอ จริงๆ แล้ว passive income ไม่ใช่เรื่องใหม่ เพียงแต่บางคนอาจไม่เคยได้ยินมาก่อน ทุกวันนี้มีแหล่งสร้างรายได้แบบ passive income มากมาย และกระแสของโลกก็กำลังตื่นตัวกับเรื่องนี้ มีหนังสือและงานสัมมนามากมายที่พูดถึงเรื่องนี้ ผมจะไม่ขอลงรายละเอียดเยอะ แต่ขออธิบายสั้นๆ ให้พอรู้จักรายได้ในแบบ passive income ได้แก่ 1. ดอกเบี้ยเงินฝาก ถ้าเป็นหลายสิบปีก่อนตอนอัตราดอกเบี้ย 10% ต่อปี ถ้าคุณมีเงินต้นฝากธนาคารไว้ 10 ล้านบาท คุณจะได้ดอกเบี้ยปีละ 1 ล้านบาท คุณจะมีเงินใช้โดยที่ไม่ต้องทำอะไรเดือนละเกือบแสนบาทเลยทีเดียว แต่ในยุคปัจจุบันที่ดอกเบี้ยต่ำเตี้ยเรี่ยดินไม่เกิน 1-2% ดอกเบี้ยเงินฝากจึงไม่ใช่หนทางการสร้างรายได้แบบเป็นเรื่องเป็นราวอีกต่อไป 2. กองทุนรวม พันธบัตร สลากออมสิน เงินปันผลจากหุ้น ปัจจุบันมีคนหันมาสนใจเป็นนักลงทุนรายย่อยกันมากขึ้น ผลตอบแทนที่ได้ก็ดีกว่าเงินฝาก สามารถเอาชนะเงินเฟ้อได้ แต่ไม่เสมอไป แต่แน่นอนว่าเมื่อผลตอบแทนมากกว่า ดอกเบี้ยเงินฝากก็ย่อมต้องมีความเสี่ยงมากกว่า 3. อสังหาริมทรัพย์ ทรัพย์สินที่สามารถสร้างรายได้เช่น คอนโด หอพัก อพาร์ตเมนต์ ที่ดินให้เช่า ซึ่งก็เป็นแนวทางที่หลายๆคนให้ความสนใจ แต่จำเป็นที่จะต้องใช้เงินลงทุนมาก หรือถ้าไม่ลงเองทั้งหมด ก็จำเป็นที่จะต้องสร้างหนี้ ซึ่งจะทำให้คุณมีภาระในวันที่ไม่มีผู้เช่า และอสังหาริมทรัพย์ส่วนใหญ่ก็ล้วนมีค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษา 4. ลิขสิทธิ์ทางปัญญาเช่น หนังสือ เพลง ภาพยนตร์ ซอฟต์แวร์ และอื่นๆ ถ้าถามว่าใครเป็นคนตายที่รวยที่สุด คำตอบก็คงจะเป็นเอลวิส เพรสลีย์ ที่แม้ตอนนี้เขาจะเสียชีวิตไปนานแล้ว แต่ตราบใดที่เพลงของเขายังขายได้และมีคนฟัง ครอบครัวของเขาก็จะยังได้รับเงินค่าลิขสิทธิ์ต่อไป หรือนิยายขายดีอย่างแฮร์รี่พอตเตอร์ก็ทำให้ J.K. Rowling เปลี่ยนจากคนที่อาศัยสวัสดิการช่วยเหลือจากรัฐ กลายเป็นคนที่มีทรัพย์สินมากกว่าพระราชินีอังกฤษเสียอีก รายได้ทางนี้ถ้าคุณสร้างอะไรที่เป็นที่นิยม หรือคิดนวัตกรรมใหม่ๆได้สำเร็จ คุณจะร่ำรวยแบบมีเงินใช้ชั่วลูกชั่วหลานเลยทีเดียว 5. ธุรกิจแฟรนไชส์เป็นธุรกิจที่เจ้าของมีสินค้าและระบบการจัดการที่ดี ที่สามารถใช้บริหารและดูแลมาตรฐานของธุรกิจได้ จึงสามารถขยายได้หลายสาขาพร้อมๆกัน ซึ่งเจ้าของสามารถจะขายระบบการจัดการที่ดีนี้ให้กับผู้สนใจลงทุน หลังจากนั้นจะทำการสอนระบบและวิธีการบริหารจัดการธุรกิจให้สามารถทำเงินได้ และแบ่งผลตอบแทนเป็นเปอร์เซ็นต์ค่าลิขสิทธิ์ให้กับเจ้าของแฟรนไชส์ซึ่งในปัจจุบันมีระบบแบบนี้ให้เห็นทั่วไป ได้แก่ 7-Eleven Starbucks McDonald's ชายสี่หมี่เกี๊ยว และอื่นๆ อย่างไรก็ตาม ธุรกิจแฟรนไชส์ใช้เงินลงทุนตั้งแต่หลักแสนถึงหลายล้าน แต่หากไม่มีเงินลงทุนมากขนาดนั้น แฟรนไชส์หลักร้อยก็มี เป็นแฟรนไชส์ประเภทบุคคล หรือเรียกว่าธุรกิจเครือข่าย ซึ่งใช้เงินลงทุนน้อย แต่มีหลักการแบบเดียวกันคือ มีระบบคอยบริการสอนความรู้ความเข้าใจให้ทำธุรกิจได้ในทิศทางเดียวกัน และรับผลตอบแทนจากการสอนหรือขยายสาขาที่เพิ่มมากขึ้น หลังจากที่เข้าใจเรื่อง Active Income และ Passive Income แล้ว ผมอยากให้ลองทบทวนสิ่งที่คนส่วนมากทำเพื่อตอบสนองความต้องการพื้นฐานของมนุษย์ในขั้นที่ 1 และ 2 กันอีกครั้ง ขั้นที่ 1 สร้างความมั่งคั่ง คือหาเงินตอบสนองความต้องการพื้นฐานปัจจัย 4 ที่สามารถใช้เงินซื้อได้ ขั้นที่ 2 สร้างความมั่นคง คือสร้างความมั่นคงปลอดภัยในระยะยาว ทำให้มีรายได้ตลอดไป ปกติถ้าคุณรับรายได้แบบ Active Income กว่าจะสร้างเนื้อสร้างตัวได้ ก็คงต้องใช้เวลาหลายสิบปี และเมื่อมั่งคั่งแล้วก็ใช้เวลาอีกหลายปีกว่าจะทำให้มั่นคงอีก ซึ่งความมั่นคงที่สร้างก็ไม่แน่ว่าจะเป็นแบบ passive income หรือไม่ แต่ถ้าคุณเริ่มต้นมองหาช่องทางสร้างรายได้แบบ passive income ตั้งแต่ตอนนี้ หมายความว่าคุณได้เริ่มต้นรวบงานในอนาคตที่ทั้งสร้างความมั่งคั่ง และมั่นคงมาไว้ในงานที่คุณทำทันที ผมอยากให้เห็นภาพอีกนิดว่า passive income ไม่ใช่เรื่องใหม่ แต่เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นมานานแล้ว ในสมัยก่อนที่ยังไม่มีระบบประปา คนโบราณทำการขุดบ่อน้ำเพื่อเก็บน้ำไว้ใช้ คนขุดบ่อไม่มีใครขุดตอนที่หิวน้ำ แต่เขาขุดรอไว้ก่อน หากหิวเมื่อไหร่ก็สามารถตักน้ำดื่มได้ทันที หรืออย่างตัวอย่างการหาอาหารของจิ้งจกกับแมงมุม ก็แตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัด จิ้งจกนั้นเป็นสัตว์ที่ออกหาอาหารโดยการใช้ลิ้นจับแมลง เมื่อไหร่ที่หิว มันจะคลานออกมาจากรังของมัน และมองหาแมลงที่ตกเป็นเหยื่อของมัน เมื่อกินอิ่มแล้วก็กลับไปในรัง จะออกมาหาอาหารใหม่อีกทีก็ตอนหิว การหากินแบบจิ้งจกก็เหมือนกับการทำรายได้แบบ Active Income ต่างจากแมงมุมที่หาอาหารโดยการชักใย ซึ่งเป็นเหมือนเครื่องมือในการดักจับแมลงที่ติดใยของมัน แมงมุมไม่ได้ชักใยเมื่อมันหิว แต่มันชักใยรอไว้ก่อนแล้ว มันจึงสามารถกินเหยื่อเมื่อไหร่ก็ได้ที่หิว จะเห็นได้ว่าทั้งการขุดบ่อน้ำของคนโบราณ และการหากินของแมงมุม ต่างก็คือการสร้างรายได้แบบ passive income หลังจากที่คุณอ่านจบแล้วคุณอยากมีรายได้แบบไหน ผมเชื่อว่าคุณเลือกที่จะมีรายได้แบบ passive income อย่างแน่นอน แต่ทำไมหลายคนที่รู้เรื่องนี้ก็ยังคงมีรายได้แบบ active income เพียงอย่างเดียวเหมือนเดิม หลายคนอาจจะคิดว่า แนวคิดนี้ก็ดีนะ แต่ตอนนี้ชีวิตเราก็ดีอยู่แล้ว ไม่เห็นต้องลำบากอะไรเพิ่ม แต่ความจริงแล้วอาจมีอีกมุมมองหนึ่งที่คุณไม่เคยคิด ในบทต่อไปผมจึงอยากจะพูดถึงเรื่องที่คาดไม่ถึง